กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาทำการเล่นไอบิเพนอะไรนี่เนี่ย ซึ่งเราจะเปลี่ยนกิวให้กลายเป็น นินจาตามสไตล์เรา โอเคก่อนอื่นผมจะเปลี่ยนตรงตามันก่อนให้กลายเป็นตาม่วง อืม ตาสีส้มดีไหม ไม่เอาตาสีม่วงดีกว่าชอบสีม่วง นี่นี่นี่ ประมาณนี้อ่ะ โอเคใส่ไป เอาระบาย เอา ระบายเออเออนี่นี่ มันต้องอย่างนี้โอ้ ย เอามามาโอ๊ย มาเดิม อืมอืม ไม่เอาสิ อืม นี่นี่นี่อ่ะ เราเปลี่ยนตากัน ให้กลายเป็นสีม่วงเหมือนในเรื่องนารูโตะเลย อืมอืมอืม อืมแล้วต่อไป เราก็ต้องใช้เครื่องดูดสี แบบนั้นเนี่ยดูสีอ่ะ ต่อไปใช้แปรงสีโอ้ยอะไร อืมนี่ใช้เจ้านี่ ก็ระบายตรงนี้ระบายระบาย ระบายเข้าไปไม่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  แล้วก็ใช้เครื่องดูดสี ใช้เครื่องดูดสีนี่ดูดตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ผมได้ไปเรียนรู้วิชา การเอารูปใส่ในแอปนี้แล้ว อืมอืม อ่า เหมือนผู้หญิงเลยเออไม่ได้ไม่ได้ พี่กิวของเราจะเป็น จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ กิวเราจะเป็น ตุ๊ดไม่ได้ไม่ได้ ต้องปรับให้ดีกว่านี้อ่ะ อืม ชึบอ่าอย่างนี้แน่ แน่แน่แน่เออ แล้วก็ต่อไป ห้องดูดสีเราจะทำการแรงเงานี่ นี่นี่ นี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่มันต้องอย่างนี้ข้างหมูอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ให้เข้มๆหน่อย อืม นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ นี่ นี่ คนต่อไปนี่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  นี่เขาเรียกว่าแรงเงาเนี่ยผมไปเรียนรู้มาจาก ช่อง ช่อง ช่องอะไรนะ ช่อง SUNFESOVERLOAD นี่ที่เขาทำเป็นคลิป เล่นไอเกมวาดรูปมันเขาก็แรงเงา ซูมเข้าไปอันนี้จะเวียนหัวหน่อยนะคลิปนี้ ไอซูมเข้าไปซูมอ่าอย่างนี้อย่างนี้ นี่ใช้แบบเข้มๆเลยเราต้องเข้มๆอืม เข้มเอาไว้อืมอืม อืม ไม่ต้องไม่ต้องอืม นี่ดูจากขวางน้ำอุ้ยสวยสวยใช้ได้เลยใช้ได้ มันจะกลายเป็นรายการสามมิติหรือเปล่าเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นแบบสามมิติหรือเปล่าวะเนี่ย อืม แล้วก็เครื่องดูดสีตรงนี้ โอเค ปรับให้มันขาวขึ้นหน่อย อืมอืมแล้วก็เข้มขึ้นอีกนิด อ่านี่อึ๊บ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  อ่านี่นี่ นี่แบบนี้มันต้องอย่างนี้อืออืออือ
ขอบคุณแม่ แม่เอาอาหารมาให้สวัสดีขอบคุณครับแล้วลูกหนูจะได้ดีขึ้นจ้า มันจะได้ เป็นบาปเป็นกรรม
อืมครับ
เวรหนูนะลูกทำไมแม่เข้ามาหนูไม่ทำแม่บ้างนี่
โอเคทุกคนกลับมาแล้วอ่ะ
หนูก็ขอ
เอ้ย
แม่เขาบ่อย
ไอ้ไม่ไม่นี่มันต้องแบบนี้ นี่มันต้องอย่างนี้
ๆหนูยังอยู่กับแม่แล้วอยู่กับพ่อล่ะ
โอเค นี่เราได้เรียบร้อยอ่ะ
ตายแล้ว
ต่อไป ทุกคนต่อไปเราก็จะเปลี่ยนแบบนี้ให้เป็นนี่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 ต้องแบบนี้ อันนี้ดีมากเลยแบบเนี้ย แอปนี้โคตรดีเลยทุกคนเดี๋ยว ผมจะพิมพ์ไว้ใต้ลิงก์นะใครอยากโหลดก็ไปโหลดนะเอาได้ อ๋อผิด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 ทำผิดผิดผิด เออเออมาต้องอย่างนี้อ่าฮะอ่าฮะอีอี นี่ อืมอืมอืม นี่แล้วก็นี่นี่ค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้น โอ้ยมันโอ้ยทำไมตามันดูเหละอย่างเงี้ยทุกคน ตามันดูไงไม่รู้ผมไม่ชอบอ่ะอ่ะ แบบแบบอ่ะอ่ะ หมดอีกนี่ อ่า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  อ่า นี่นี่อ่ะฮะอ่ะ นี่ดูซิเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคทุกคน <laughs> มันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ ต้องใส่เราคงต้องปรับแล้วละให้เพนนี่มันใหญ่ขึ้น อืม อืมอืม นี่ไปอึบอึบนี่นี่นี่เอ้ยดีขึ้น ดีขึ้นตรงไหนวะเนี่ยอ่ะ ต่อไปตาอีกข้างเปลี่ยนดีไหมทุกคนถามหน่อยเปลี่ยนดีไหม เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้เป็นตาแบบ แบบ ไม่รู้พูดไงดีตาขาวอะ ตาขาวทุกคน ดูสีก่อนเลย ไม่ใช่สีแดงสีไม่ไม่ นี่นี่ นี่นี่อ่าฮะเออ
นิวนิวมากินเร็วๆลูกเร็วมามานั่ง
อ่า
มันมีชีสกับแฮม กินไม่หมดนะ
โอเคทุกคนเราก็จะกินด้วยวาดไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้อาหารไปที่เรียบร้อยโอเค นี่ ต่อไปนี่เลยแดงเงา ไม่เอาดีกว่าไม่หล่อเลยไม่เท่ ไม่หล่อเท่ ไป แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะคุณผู้ชม แป๊บนึงนะคุณผู้ชมอืม ไปหาน้ำหน่อยถ้าผมกินข้าวไปด้วยนี่ไปด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม ลุย อ่ะ อืม โอเคตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาตา เราจะต้องเอาตาให้มันเข้ากัน ไม่ใช่แบบ แบบสีม่วงเหมือนกันนะ ผมหมายถึงว่า ให้มันดูมีความแรงเงาเหมือนกันเนี่ย นี่ต้องพูดอย่างนี้ อืม นี่นี่ทุกคนเป็นยังไงแรงเงาแล้ว ดีขึ้นไหม ต่อไปก็ปรับชุดมันนั่นเอง ผมจะปรับให้ตรงเข็มขัดนี้ เป็นสีน้ำตาลนะกัน น้ำตาลเสร็จน้ำตาล ส้มเข้ามานี่นี่ นี่ โอเค นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ระบายไปที่เรียบร้อย นี่นี่นี่อืม นี่นี่นี่ทุกคนดูดูดูนี่นี่นี่ คือนี่ นี่นี่นี่อืม นี่ดูดูดูคือเป็นยังไงเป็นยังไงเออเป็นยังไงทุกคน เก่งไหมล่ะ โอ้ ชมตัวเองอีกแล้ว อืมอืม ส่วนนั่นแหละ อืม ก็ปรับให้เป็นแบบนี้อืม ไม่สิ นี่นี่อืมไม่สวยเลย ต้องปรับสีตรงนี้นะครับ ดูดีขึ้นหน่อย ไม่ไม่ไม่ ให้มันดูมีสไตล์นะ สไตล์ นี่นี่นี่คือนี่นอนนอนแน่ ก็แรงเงาหน่อยแรงเงาหน่อย อ่ะฮะอือ โอเคดูซิดูจากภายนอกโอเคเริ่มดีขึ้น คุณจะปรับไอ้ตัวเนี้ยให้มันดูเป็นเด็กอยากดูนั่นขึ้นหน่อย เราก็ต้องใช้เครื่องดูดสีนั่นเอง โอเค ตอนนี้กลับมาแล้ว อ่ะ นี่ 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 อืม ดูสิ เป็นยังไง สวยปะล่ะทุกคน อืม เอ้า ไม่สีไม่เหมือนกันเนาะนะ เราจะต้องใช้เครื่องดูดสีดูสีตรงนี้ นี่อ่ะ ต้องอย่างนี้ อ่า มันต้องเข้มขึ้นสิ ไม่ เข้มเกิน นี่จะพอได้เลย โอ้แมวแหละ เอาแบบนี้แหละ โอเคแบบนี้แหละ แล้วก็ใช้เจ้าสิ่งนี้ดูสีตรงนี้มา เปลี่ยน feather ตรงนี้ให้เป็นแบบนี้ อืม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  นี่ทุกคนเป็นยังไงล่ะ หล่อเท่หล่อเท่ เออ อืม นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้อ่าฮะอืมอืม นี่ทุกคน ตอนนี้ได้เลย กำลังได้เลยตอนนี้ จังหวะนี้ เออ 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 ดีมากครับทุกคนตอนนี้ แป๊บหนึ่งที แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เออ แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ อืม อืม แล้ว อืม อืม ส่วนชุดนั่นเหรอ อืม โอเคอุ้ยอืม อืม โอเคแน่แน่ทุกคนดูนี่เออเออ นี่นี่นี่ เอาจุ๊บปุ๊บ ปรับให้มันเล็กลงนี่นี่เป็นยังไงทุกคนทุกคน ดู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 นี่ความสวยของภาพ ต่อไปก็เหลือแค่การทำรอยยับโอเคซึ่งการทำรอยยับมันก็ยากมากสำหรับผม นี่ต้องอย่างนี้นี่ โอเคเลยล่ะตอนนี้กำลังดี อืม คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับ โอเคแต่ไม่เป็นไรเพราะเรายังมีแรงสู้ต่อไปเออคนละเรื่องละคนละเรื่องละ นี่นี่เออดีใช่ไหมครับผมรู้ว่ามันสวย เราดูด้วยทุกคนจะต้องด่าว่าผมทำไม่สวย อ่าอืม นี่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  อืม อ่าทุกคนนี่เลยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อ่า ต่อไปยังไง นี่นี่เลย นี่นี่นี่ ต่อไปใช้เครื่องบดสีต่อ นี่ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็จะเสร็จแล้ว โอเคตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม โอเค ก็ได้ เกือบเสร็จแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นผ้าแบบนี้ไปเลย ไม่เป็นไร อยู่ตรงนี้งั้นหรือ อืมโอเคก็แบบนี้แหละ รองเท้า รองเท้ารองเท้ารองเท้าสีน้ำตาลดีกว่า อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาได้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  โอเค ไม่ไม่ไม่ โอเคนี่นี่เออนี่ทุกคนดูดูดู แล้วเดี๋ยวค่อยแรงเงาที่หลัง นี่ นี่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  เป็นยังไงเป็นยังไง อ่าตอนนี้จะเสร็จแล้วนะครับ แรงเงาแบบนี้ไปก่อน ก็แบบนี้ แบบ นี้ นี่โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือเก็บรายละเอียด อืมต่อไปก็คือนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ต้องอย่างนี้ครับทุกคนนี่นี่นี่ นี่ นี่แหละสวย สวยพี่สวย นี่นี่ปรับไหนปรับไหนไปไหนนี่ แล้วก็ ไม่ต้องเครื่องดูดสีหรอก โอเคงั้นก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ตามสไตล์ผม งั้นก็ จบกันเพียงแค่นี้เลยละกันใครที่อยากทำ ใครที่อยากให้ผม โชว์แอปนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ ได้เลยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า